ดูที่ใจเต้นเนี่ยก็คือมโนสัมผัสเนี่ย จนกระทั่งเข้าถึงจิตเห็นความเกิดดับแล้วไปทะลุหลังไปผ่านสมองด้านหลังด้านหน้าเนี่ยล้าง นะทะลุทะลวงผ่านสัญญา นะผ่านสังขารกับความปรุงแต่งคิดนึกจนกระทั่งมาตรงที่หัวคิ้วหรือหน้าผากเนี่ยแล้วก็เราก็ดูความรู้สึกที่ใจเต้นต่อไป หรือความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกหรือดูกำไม้กำมือดูความรู้สึกในการกำมือหรือยกมือก็ได้วุบหนึ่งวุบหนึ่งในมือจนกระทั่งหรือเดินจงกรมจับนึบหนึ่งนึบหนึ่ง ความรู้สึกที่ชัดเจนเนี่ยมันจะไปทะลุทะลวงเองทำให้โปร่ง หัวสมองโปร่ง เรียกว่าเห็นรูปนามเกิดดับแล้วนี่คือตัวปัญญาปัญญาในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน ไอ้นี่มันในที่ความคิดนึกปัญญาได้ยินได้ฟังได้อะไรมากๆจินตามยปัญญาสุตตามยปัญญานั่นก็คือเรื่องของปัญญาโลกิยะ ปัญญานั้นมันก็ให้ความโดดเด่นในทางโลกมีชีวิตทางโลกนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนป่าคนเขาเป็นคนไม่ค่อย มีการศึกษาอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออก นะหรืออ่านไม่ได้ ไม่จำเป็นเลยเนี่ย เอาแค่ดูความรู้สึกที่ลมกระทบเห็น นะแน่นหน้าอกใจเต้นแล้วก็ ดูต่อไปจนกระทั่งมันโปร่งมาได้เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเราก็เริ่มเดินเข้าแนวทางที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแล้ว คราวนี้เราถ้าเราไปทำจิตคนอยู่ในป่านะจิตมักจะสงบได้อารมณ์สงบ นะ คนที่เดินเข้าไปในป่าใหม่ๆจากฟุ้งซ่าน จากภายนอกพอเดินเข้าป่าแล้วรู้สึกว่าจิตใจอารมณ์แน่นหน้าอก เหมือนเนี่ยบางทีเนี่ยเหมือนกับหัวใจจะขาดจะหัวใจวายแน่นหน้าอกแล้วก็ปรับสภาพดูมันไปเรื่อยเรื่อยประคองอารมณ์ นั่งดูก็ได้ยืนดูก็ได้ทำนั้นไม่ไหวอะ แต่ว่าวันก่อนนะเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปดูน้ำบนเขาว่าเห็นฝนมันตกติดต่อกัน 3-4 วันนะ ปรากฏว่าโอ้ยไม่ได้ขึ้นเขาซะนานนะถึงจะอยู่ตีนเขาก็ตามแต่ยังไม่ได้ขึ้นเขาไงเมื่อก่อนนี่อยู่บนเขาในตัวเบาเดินพาเข้าไปเที่ยวบนเขาเนี่ย ดูต้นไม้ต้นไม้ดูเขาเก็บเห็ดเพาะ นะดูเขาขุดดอกดินอะไรอย่างเงี้ยตาม กอหญ้ากออะไรเนี่ยนะพาเขาดูคนที่มาเยี่ยม ตัวเบา เดินถึงยอดเขานี่ไม่ต้องดื่มน้ำสักขวดนึง จากตีนเขาถึงยอดเขานี่ใช้เวลา3 ชั่วโมงกว่าจะเดินถึงกันนะพาเขาขึ้นไป ไม่ต้องใช้น้ำเลยพวกนั่งขึ้นไปก็ไม่ได้ดื่มพาฝรั่งขึ้นไปฝรั่งดื่มน้ำกัน <laughs> นะ พอตอนหลังนี่ก็พอมาอยู่ข้างล่างนี่นานหลายปีก็ไม่ได้ขึ้นเขา ก็มาอยู่แค่ตีนเขาหาความสงบแค่นั้นเอง นะมันก็กลายเป็นว่าเมื่อวานขึ้นไปดูน้ำเนี่ยโอ้ใจจะขาด มันปรับสภาพไม่ทันไงพอมารับเรื่องทางไอ้ตอบปัญหาธรรมะเนี่ยเรื่องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์มากเกินไปเนี่ยสติมันแตก พอขึ้นไปมันก็จกจกโอ้ยหัวใจจะวายก็ประคองประคองประคองจนกระทั่งได้ที่ วันนี้มานั่งพูดรู้สึกสุขภาพดีขึ้นการได้ออกกำลังการได้ ให้ร่างกายนี่มันเกิดนะการขับเหงื่ออะไรต่อมีอะไรแล้วก็ นะเราก็เป็นนักฝึกนักปฏิบัติธรรมไปด้วยเนี่ยมันก็ปรับสภาพได้เร็วกว่าคนปกติ นะแล้วก็ดูมัน นะ มันก็ได้กำลังขึ้นมาแต่มันเป็นกำลังแบบโลกิยะเฉยๆแค่นั้นเอง นะคนที่อยู่ในป่าในเขาเนี่ยส่วนมากถ้าจะมันจะคล้ายๆอยู่จนเป็นปกติแล้วได้อารมณ์นะส่วนมากพวกนี้จะมีอำนาจจิตอำนาจสมาธิดีถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย พอถึงจุดปุ๊บเนี่ยมันจะมีอำนาจสมาธิ แบบมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นพระสายวัดป่าจึงนิยมเดินป่าเดินเขาหาความสงบ อยู่ถ้ำอยู่ป่าเงี้ย แต่ก็พาพวกสายอยู่ในเมืองก็ไม่ใช่ปฏิบัติสมาธิไม่ได้ก็ใช้กสิณเอาใช้อาโลกสิณอย่างเช่นสายใช้ดวงแก้วสายวัดพระธรรมกายหรือหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยก็ใช้งั้นหรือสายอื่นเนี่ย ใช้คำภาวนาพุทโธอะไรเงี้ยมัน อันนี้ใช้ภูเขา นะเป็นผู้กลมกล่อมประคองอารมณ์นะโอบอุ้มนะครับเหมือนกับแม่ไก่กกไข่ว่างั้นเถอะ คนป่าพ้นคนเขาเนี่ยอยู่ในป่าในเขาจนกระทั่งได้อารมณ์แล้วมันทรงอารมณ์แล้วงั้นเพียงเราจะมาเจริญคล้ายๆว่าดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกหรือดูใจเต้นเนี่ย แค่นั้นเองให้เห็นแน่นเครียดโล่งแล้วก็เรียกว่า เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของความทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยเรียกว่าเจริญวิปัสสนาคือได้ปัญญาตรงนี้ปัญญาทางพุทธศาสนาเห็นรูปนามเกิดดับ